กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะ 22HY นะฮะวิซีพัทยาคอลลาเจนนะฮะหัวเชื้อหมดเลยนะฮะ รอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิว น้องๆหลายคนใช้เนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่า 15 วันรู้เรื่อง รอยดำจะหายไปนะฮะและคนที่อายุ 30 อัพขึ้นไปเนี่ยนะฮะริ้วรอยต่างๆ ใบหน้าจะสว่างผิวจะปรับจะสม่ำเสมอ เครื่องสำอางเซ็ตเก่าคุณไม่ต้องทิ้ง
ครับ
คุณใช้ตัวนี้ไป 5 หยดเสร็จปั๊บเนี่ยคุณทาทับไปได้เลย ไม่เหนียวแห้งไวแล้วก็เห็นผลไวด้วยเช่นเดียวกันสำหรับ 22HY นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เนี่ยราคา 1 ขวดเนี่ยหลายคนตีไปแล้วโอ้ย 1,500 แน่นอน 900 แน่นอน 800 แน่นอน พี่บอกเลยว่า 590 เจ้าของก็ยังไม่ขายขายเท่าไหร่ฮะ
วันนี้นะเหลือ 390 บาทต่อ 1 ขวดเท่านั้นนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมอยากได้โปรพิเศษซื้อ 5 ได้ถึง 6 แบบนี้ ก็ราคาเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ สนใจนะครับ โทรได้เลยเบอร์ดีครับ 0804628455 หรือที่ Line @22hy นั่นเองนะครับ
ค่ะนะครับมากันต่อเลยค่ะ
คุณอ๋อมสกาวใจครับฟ้องจริงแล้วครับวิจารณ์รัฐบาลแต่กลับกลายโดนด่าหนักโดนรามถึงพ่อแม่เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
ออกมาเรียกร้องส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับการทำงานของรัฐบาลอยู่เสมอก็ออกมา call out เนี่ยแหละครับแต่ว่าล่าสุดได้ยืนยันว่าจะเอาเรื่องแล้วก็มีการฟ้องร้องคนที่เข้ามาด่าเราด้วยครับ
ค่ะ
โดยคุณอ๋อมบอกว่าอ๋อมเนี่ยเป็นคนที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกับอาชีพดาราเลยและการที่จะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ผิดที่จะออกมาพูดในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองอะไรที่เรารู้สึกว่ามันติดขัดหรือว่ามันไม่โอเคแต่ก่อนเนี่ยจะออกมาเนี่ยนะฮะอ๋อมก็จะชั่งใจไว้ก่อนแล้วว่าเฮ้ยถ้าการออกมา call out มาผลเสียมันมีไหม
ค่ะ
ผลดีมันเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้เราคิดไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยก็เลือกที่จะออกมา call out ดีกว่าในการตัดสินใจในตอนนั้น
ค่ะ
พอรู้สึกว่าเสียงของเราเนี่ยอาจจะดังกว่าใครหลายๆคนเพราะมีชื่อเสียงไง
ค่ะ
เราออกมาพูดเนี่ยก็อยากจะให้ประเทศเนี่ยพัฒนาเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ทำไมครับคนถึงว่าเราล่ะแบบว่านู่นนี่นั่นต่างๆว่าเราไม่เป็นไรนะเห็นต่างเราก็ไม่เป็นไรนะ
เออ
แต่พูดมาแล้วเนี่ยมันไปกระทบกับคุณพ่อคุณแม่ไปกระทบนะจิตใจกับครอบครัวเรา
ค่ะ
มาพูดถึงลูกกับครอบครัวเรา
ค่ะ
อันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วใครที่พูดจาเข้าข่ายด่าทอเกินไปเนี่ยอ๋อมก็จะคิดว่าจะรวบรวมให้คุณทนายเนี่ยจัดการทุกเคสที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปนะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ เห็นต่างเข้ามาอธิบายเหตุผลในเรื่องที่เราอาจจะมองไม่เห็นในจุดๆนั้นเนี่ยเราก็จะยินดีรับฟังแล้วก็ขอบคุณเขาไปด้วยแต่คนที่มาหยาบคายด่าทออีนู่นอีนั่นอีนี่อีนั่นอะไรก็ไม่คุยแคป
ค่ะ เออ
ส่งให้ทนายจัดการอย่างเดียวเลยจ้า
เลิศค่ะนะคะเออ
นะฮะใครที่มาด่าก็ระวังนะเพราะคุณอ๋อมเองเนี่ย เชื่อได้ว่าคุณอ๋อมมาโดนด่าอยู่แล้วเพราะ
แต่ว่าเขาเป็นขวัญใจน้องๆนะอ๋อมเนี่ย น้องๆหลายคนก็ชอบอ๋อมนะหลายๆคน
ขวัญใจใคร
น้องๆอ่ะน้องๆเด็กรุ่นใหม่
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าเรื่องของจุดยืนทัศนคติเรื่องของอะไรต่างๆอะเนาะ
ใช่ ใช่
แม่เคยเจอตัวจริงไหม
เจอมันอุ้ยเจอตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นนักข่าวด้วยอ๋อมเนี่ย
อืม
เจอตั้งแต่สมัยคุณพ่อยังไม่เสียนะอ๋อมนะ
ครับ
อ๋อมนี่เมื่อก่อนจะไปถ่ายรายการนี้ก็จะไปกับคุณพ่อตลอด
ครับ
คุณพ่อแล้วตอนหลังเห็นว่าคุณพ่อเสียแต่อ๋อมก็แต่งงานมีครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะต่อค่ะ
อืม อืม เอาเราไปดูครับ FC แห่ยินดีครับคุณครูไพบูลย์โพสต์แจ้งข่าวดีกลาง Facebook เลยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้เลยเพราะว่าครูไพบูลย์เองเจ้าของค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอนะครับแล้วก็เป็นสามีนักร้องสาวชื่อดังอย่างกระต่ายพรรณนิภาออกมาว่าครอบครัวเธอเขาติดโควิดกันไงจำได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ
ตอนเนี้ยคือก็รักษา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 ตอนนั้นเนี่ยย้ำเลยนะว่ามีการตรวจผลเป็นบวกหมดเลย
เออ
มีครูไพบูลย์น้องกระต่ายลูกชาย
เออ
ก็เป็น
เออ
แม่ยายก็เป็น
เออ
รวมทั้งหมด4คนเนี่ย
ค่ะ
ติดอยู่ในครอบครัวเป็นโควิดหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของร้านอาหารที่เป็นจวดจ้านแลนด์คาเฟ่เนี่ยตอนนี้ได้มีการได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดเลยเข้าไปดูแลให้
ค่ะ
ตรวจพนักงานทุกคนอย่างละเอียดแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดครับก็มีข่าวดีว่าครูไพบูลย์เนี่ยออกมาแจ้งข่าวดีให้แฟนๆได้โล่งใจกันแล้วบอกว่าหลังเจ้าตัวเนี่ย
เออ
รักษากักตัวก็หายหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้
ค่ะโอ้แป๊บเดียวเนาะ14 วันแป๊บเดียวเนาะ
ใช่แป๊บเดียวเองหายแล้วนะครับทุกคนผลเนี่ยไม่มีใครเป็นโควิดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออยู่บ้านสักพักหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ปลอดภัยของคนรอบข้างจะได้สบายใจกันด้วยขออีกกักตัวอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
เออ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้หายมาแล้วหลายคนก็ร่วมโอเค
ค่ะ
แสดงว่าเห็นไหมอย่างที่แม่บอกเนาะติดก็รักษาเดี๋ยวก็หายแล้วจ้า
อืม ติดก็รักษาไป เข้า state quarantine ไป แล้วก็ดูแลกันไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหายกันเองไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องเป็นอะไรมากมายนะคะเป็นได้มันก็ต้องหายได้ถ้าเราไปวิตกกังวลร่างกายมันก็จะทรุดโทรมนะคะ
ครับ อืม
มันก็ส่งผลต่อผิวหน้าด้วยแก่เกินวัยนะคะ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลด้วย
จริง
22HY นะคะ
ต้องดูแลรักษานะจ๊ะ
วิซีพัทคอลลาเจนไฮยานะคะ
ครับ
บำรุงเข้าไปรอยดำที่เกิดจากสิวนะคะน้องๆที่ไปแกะสิวหรือว่าสิวยุบแล้วมันทิ้งรอยแดงรอยดำใช้ตัวนี้หายเหมือนกันเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้มาในราคาหลักร้อยค่ะ
ราคาโปรโมชั่นเลยข้างกล่องราคา590ไม่ขายนะครับเหลือเพียง1ขวด30 ml ราคา390 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับจ่าย5ได้ถึง6แบบนี้เดิมเกือบ 3,000 บาทไม่ขายเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ 0804628455 0804628455 นะครับหรือที่ Line @22hy นั่นเองนะจ๊ะ
พักกันสักครู่หนึงก่อนครับ
ครับ